สวัสดีครับน้องๆครับก็ มีน้องๆหลายคนที่สนใจที่กำลังที่จะหัด เล่นกีตาร์นะครับ ก็คงจะมีปัญหาในการเริ่มต้นนะครับ วันนี้พี่จัมโบ้มี แบบฝึกหัดง่ายๆนะครับมาให้พวกเราได้ เรียนรู้กันนะครับ ก็คือเรื่องของการเล่นโน้ตในสเกล C major นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญ นะครับไปกันแบบช้าๆนะครับไม่ต้องรีบร้อน หลายคนเนี่ยอยากจะเล่นเป็นเพลงอยากจะร้องนะครับพี่จัมโบ้แนะนำว่าค่อยๆเล่นไปดีกว่านะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง ดูที่คอ Guitar นิดนึงนะครับ ที่สายบนสุดนี่นะครับคือ โน้ต E นะครับ E นะฮะต่อมาเป็น A สายเปล่านะฮะแล้วก็ต่อมาเป็น D นะครับแล้วก็เป็น G แล้วก็เป็น B แล้วก็ E นะครับนี่คือโน้ตใน สายเปล่านะครับบนคอ Guitar นะครับซึ่งเป็นโน้ตมาตรฐานของ Guitar ทุกตัว นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับโน้ต E ครับสายหกนะครับ สายห้าเป็นโน้ต A ครับ สาย สี่นะครับเป็นโน้ต D ครับ สายสามเป็น G ครับ สายสองเป็น B ครับ แล้วก็สายหนึ่งเป็น E อีกครั้งหนึ่งครับ จะเห็นว่าสายหนึ่งกับสายหกเนี่ยเป็น โน้ต ตัวเดียวกันนะครับ <coughs> ตอนนี้เรา ค่อยๆไล่นะครับบนคอ Guitar เนี่ย ในแต่ละเฟรตเนี่ยจะมีช่วงห่างกันครึ่งเสียง นะครับ นะครับ โน้ตตัว E นะครับแล้วก็ไป F นะฮะ F เนี่ย ห่างจากจาก E เนี่ยมาแค่ครึ่งเสียงนะครับก็เป็น E F นะฮะต่อมา G นี่จะหนึ่งเสียง อันนี้ G นะฮะ แล้วก็มา A A สายเปล่า แล้วก็ B ครับ แล้วก็ C B มา C นี่ก็ครึ่งเสียง นะฮะแล้วก็ D ครับสายเปล่า แล้วก็ E ครับ แล้วก็ F นะฮะ E กับ F นี่ครึ่งเสียง นะห่างกันหนึ่งเฟรตนะครับหนึ่งช่องนะครับแล้วก็จาก F ก็เป็น G ครับสายเปล่า นะฮะแล้วก็ G มาเป็น A ครับ G กับ A ยังหนึ่งเสียงเราจะเห็นว่าโน้ตที่ห่างกันครึ่งเสียงนี่มีคือ E F แล้วก็ B กับ C นะครับก็คือ ตัว ตัว T กับตัวโดนะครับ นะเอออย่าอย่างงนะครับพี่ใช้การเรียกเนี่ยสองแบบก็คืออาจจะเรียกเป็นโดเรมีฟาซอน ลาทีโดก็ได้หรือเป็น C D นะ E F G นะครับก็เทียบเคียงเหมือนกันนะครับ นะมันเป็นภาษาร้องกับภาษาเขียนนะครับ อ่าเมื่อกี้เราถึงตัว A นะฮะ A นะครับแล้วต่อมาสายเปล่าครับ B ครับ แล้วก็ตัว C ครับ นะ B กับ C ขึ้นเสียง นะแล้วก็ C ไป D นะครับแล้วก็มา E D แล้วก็มา E สายเปล่าแล้วก็ F แล้วก็ G นะครับซึ่งเราจะเล่นช้าๆนะครับไปด้วยกันนะฮะ ทางที่ดีต้องมีเมโทรนอมด้วยนะครับแต่วันนี้ เตรียมไม่ทันก็เอาเป็น แบบนี้ไปก่อนนะฮะ E F G A B C D E F G A B C D E F G นะครับเรายังไม่มี sharp หรือแฟลตนะครับ อันนี้เราเรียนรู้เรื่องอ่า อ่าตัวโน้ตบนคอ Guitar ก่อนนะครับซึ่งก็ยังเป็นอยู่ในสเกล C major ทั้งหมดนะฮะ อีกครั้งนะครับ นะลงอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะ แล้วก็ไล่ขึ้นเป็น ย้อนกลับไป นะ นี้มาดูมือขวานิดนึง การเล่นมือขวาครับมันเราใช้นิ้วโป้ง ก็ได้นะฮะเราใช้นิ้วโป้งก่อนอันนี้คือเบื้องต้นหรือเราจะใช้เป็น นิ้วชี้นะครับเดี๋ยวเราเอาแบบนิ้วโป้งก่อนนะฮะ นะฮะดูนะฮะ ดีดลงไปธรรมดาครับ เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลยนะครับนิ้วโป้งอีกครั้งหนึ่ง นะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเรียนรู้ตัวโน้ตบนคอ Guitar นะครับแบบพื้นฐานนะครับแล้วก็การใช้มือขวานะเราเริ่มใช้จากนิ้วโป้งก่อน นะครับแล้วก็ยังมีนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าเราค่อยๆไปครับอย่าเพิ่งรีบร้อนนะฮะ Guitar ไม่ยากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ Maestro นะครับ Guitar ตัวนี้นะครับ Maestro ซึ่งเป็น สปอนเซอร์นะครับที่น่ารักนะแล้วก็ช่วย เขาเรียกว่าอะไร นำเสียงเพลงนะครับจาก ที่ต่างๆอ่ะ มารวมกันที่นี่นะครับที่คลิปอของ Jumbo Lamduan Latigo นะครับก็ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็จนถึงขั้น advance กันเลยใครที่ติดตามคลิปก็จะได้เรียนรู้กันไปด้วยนะครับ ขอพูดถึง Maestro อีกนิดนึงคือว่าเป็นสปอนเซอร์ใจดีครับให้สปอนเซอร์อูคูเลเล่นะครับให้พี่จัมโบ้ได้ไปสอนน้องๆนะครับที่ต่างจังหวัดด้วยครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคุณเดวิดแล้วก็พี่อ่า อ่าอ่าอ่าพี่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 ลลิตนะครับใจดีมากๆนะครับรวมไปถึง กลุ่ม ปื๊ดอูคูเลเล่ด้วยนะครับเราก็คงจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีเนี้ยไปให้ ช่วยเหลือ น้องๆนะครับหรือว่าไปสอนน้องๆได้เข้าใจเรื่องของดนตรีมากขึ้นนะครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ